ที่เราแสวงหาความสุขในทางธรรมเรียกว่าเป็นความสุขที่ปลอดภัย และให้ความปลอดภัยกับเราด้วยกับคนที่รอบตัวเราด้วยเพราะเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีใครเดือดร้อนไหมมันก็ไม่มี ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความทุกข์ของใครเท่านั้น ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า เราอ่านในคัมภีร์เข้าใจว่าก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ค่อยจะนึกถึงเรื่องธรรมะเลย ไม่ได้จะเอาอำนาจเป็นใหญ่ แต่พอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เริ่มจะคิดขึ้นมา มีอยู่วันหนึ่งก็ บอกกับพระพุทธเจ้าว่าคนที่เขาถึงจะมี กองทัพใหญ่โตมากแต่ถ้าหากว่าทำตัวไม่ดีใน ประพฤติผิดในทางกายวาจาใจก็เรียกว่าไม่มีอะไรป้องกัน ก็กรรมที่เราทำอยู่นี่ถึงจะมีกองทัพใหญ่มันก็ป้องกันเราจากผลของกรรมนั้นไม่ได้ ในขณะผู้มีอำนาจอยู่กับกองทัพมาตลอดมันเริ่มจะคิดขึ้นมาได้ พวกเราก็น่าจะคิดเพราะอยู่ในโลกนี้มันก็มีอันตรายรอบด้าน แต่โดยเฉพาะอย่างนี้นะจิตใจของเรากิเลสของเรามันพาให้เราอันตรายได้ เพราะฉะนั้นก็รักษาศีลเจริญภาวนา ให้ใจของเราเกิดปัญญาขึ้นมานั่นเป็นการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด อย่างกรรมบท10ไม่ ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ในทางกาย เราไม่ได้ทำเองเราไม่ได้สั่งให้ผู้อื่นทำแล้วก็ไม่ได้ยินดีในการกระทำของคนอื่นที่เขาทำแบบนั้น เรียกว่าเราปลอดภัยส่วนวาจานั้นไม่กล่าวเท็จ ไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกแยกกัน ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่ถ้าเราเว้นจากสิ่งเหล่านี้ วาจาของเราเป็นวาจาที่ปลอดภัย ส่วนใจเรา ไม่มีความโลภเกินตัวหมายความว่าไม่ได้โลภในสิ่งที่ จะได้มาโดยไม่ชอบธรรม และไม่มีการปองร้ายใครแล้วก็มีความเห็นถูกต้อง นะถ้าวาจาของเรากายวาจาใจของเราเรียบร้อยแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยและความสุขของเรามันไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ความสุขที่ขึ้นอยู่กับลาภยศสรรเสริญ กามสุขนั้น ถ้าเราได้คนหนึ่งก็ต้องเสีย เมื่อเขาเสียเขาจะยินดีไหมก็ไม่ยินดี นี่จึงเกิดความแตกแยกกันตอนที่เห็นกันอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราแสวงหาความสุขในทางธรรม ไม่มีใครเดือดร้อนไม่มีใครเสียหาย ไม่มีใครคิดอยากจะทำลายของเรา เราเองก็ปลอดภัยความสุขของเราก็ปลอดภัยคนอื่นก็ปลอดภัย นี่ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้ามันดีอย่างนี้ เพราะมันผู้ให้ความปลอดภัยกับโลก ตอนนี้อยู่ที่เราเราจะให้ความปลอดภัยบ้าง ก็คิดดู พิจารณาให้ดี